นี่คือทะเลสาบสุริยันจันทรานะคะ จะบอกว่าน้ำมันอะสวยมากเลยค่ะ มันเป็นสีเขียวอะค่ะ พอดีก่อนที่จะมาเนี่ยนะคะ ก็ไป search ในพันทิป บางคนก็ว่าสวย บางคนก็ว่าไม่สวย แต่บอกเลยว่าเห็นแล้วมันสวยมากอะ สีน้ำมันเขียวมรกตนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แบบอันนี้คือเวลาจะบ่ายสามแล้ว แต่ว่า มันยังมีหมอกอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ มันเหมือน เหมือนเป็นตอนเช้าอยู่เลยนะคะ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ
呃，就差不多了，没关系，你到我再下去啊。
ก็ที่ไต้หวันเขาจะใช้ ตัวเต็มนะคะ น้ำมันสวยมากๆเลยอ่ะ เป็นสีเขียวนะคะ เห็นไหมคะ มีเสียงคลื่น ได้ยินกันไหมคะ สีน้ำสวยมากๆเลย ให้ดูให้ดูอีกทีนะคะ อยากให้แบบได้ยินเสียงคลื่นมากๆ น้ำมันแบบสีเขียวสวยมากเลยนะคะ เขียวมรกตนะคะ เหมือนเป็นน้ำหยก เห็นว่าพื้นที่ทะเลสาบเนี่ยนะคะ สามสิบสามกิโล โดยประมาณ
ดีกว่าล่มอ่ะล่มที่มันได้เหยียบแบบนี้ มันได้นั่งเลย เวลาเพ่เราก็นั่งอ่ะที่เห็นเจ๊เออไปแล้วนั่งได้ เบาด้วยเบาเบา กี่ร้อยโลได้
เราก็จะขึ้นเรือนะคะข้ามไป ฝั่ น้อย เขียวมากๆเลยสวยมากเลยค่ะ
来哈，贵宾们上船了，哦，小心啊！听无啊？
听无啊？
哦，歹势。
ระวังนะครับ ระวังข้ามนะบอก
啊，伊遮成功到不停？要哈，好好好好，要一定要，一定要。
เก้าคนพี่ เก้าคนรอเข้ามาอยู่
好，有在成光。
แล้วเขาไปไหนกันหมดเนี่ย